เงินงานครอบครัวมองยังไงให้สำเร็จ มุมมองต่อสิ่งต่างๆ เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดการกระทำต่อสิ่งนั้นๆ ส่งผลให้เราได้รับผลลัพธ์ตามมุมมองนั้นๆ หากเรามีมุมมองที่ถูกต้องก็จะเอื้อต่อการเจริญก้าวหน้า และได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการได้ง่ายขึ้น เพื่อให้การเดินทางถึงความสำเร็จของทุกๆ คนเป็นไปได้ง่ายขึ้น ขนาดไปเที่ยวภูเขาทะเลของใช้และเสื้อผ้าที่เราใส่ก็ยังต้องแตกต่างกันถูกไหมคะ การยกระดับฐานะศักยภาพก็ต้องมีการปรับมุมมองให้สอดคล้องกับสถานะใหม่ที่เราจะเป็นเช่นกันค่ะ เฟิร์นจะเล่าถึงมุมมองที่มีต่อปัจจัยหลักๆที่มีผลต่อความสำเร็จเพื่อให้ทุกๆคนนำไปทบทวนปรับใช้จนเป็นเนื้อเดียวกันกับชีวิตตัวเอง แล้วทักษะความรู้อื่นๆจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น เมื่อเราปรับมุมมองของ3สิ่งนี้ค่ะ ทุกคนคิดตามและตอบคำถามไปพร้อมๆกันกับเฟิร์นนะคะ ข้อแรกเรื่องของเงินค่ะ เงินคืออะไรสำหรับเราคำตอบที่จริงใจของคำถามนี้เป็นตัวกำหนดปริมาณเงินและทรัพย์สินที่เรามี จะมีเงินและรักษาไว้ได้ โดยไม่รู้ตัวค่ะ เรามักให้ความหมายในทางลบต่อการมีเงินจากประสบการณ์ที่ไม่ดี ความทรงจำที่ไม่ดีต่อเงิน หรือคนที่มีเงินมากกว่าเราในวัยเด็กค่ะ รวมถึงว่าไม่รู้ตัวอีกด้วยว่าเราตีความว่าเงินนำมาซึ่งความยุ่งยาก มีคนมากมายเอาเงินของเราไปเข้าหาเราเมื่อเรามีเงิน ทำให้เราเจอคนไม่จริงใจ เงินคือความเหนื่อยที่เรามองเห็นจากพ่อแม่ เงินคือการตีราคาแบ่งคุณค่าเราในสังคม ทำให้เราถูกแบ่งแยก คนมีเงินเห็นแก่ตัว คนมีเงินทำทุกอย่างเพื่อเงิน คนมีเงินขาดคุณธรรมเป็นคนไม่ดี ทุกเหตุผลทุกมุมมองที่ตีความไม่ดีต่อเงิน ที่ทำให้เงินดูเป็นผู้ร้าย เป็นจุดเริ่มต้นของความชั่วร้ายค่ะ จิตใต้สำนึกเราจึงเลือกจะเป็นคนไม่มีเงิน เพราะเราไม่อยากเป็นคนไม่ดี เราลืมไปค่ะว่าคนรวยหรือคนจนก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี เงินไม่ได้เปลี่ยนคนดีเป็นคนไม่ดี เนื้อแท้ในใจของแต่ละคนต่างหาก ที่ทำให้คนคนหนึ่งตัดสินใจกระทำบางสิ่งบางอย่าง เงินนำมาซึ่งความยุ่งยาก เฟิร์นจะบอกว่าแม้จะมีเงินมากหรือน้อยนะคะ ความยุ่งยากในชีวิตของทุกคนก็ยังมีอยู่เสมอ เพราะมันคือเสน่ห์ของชีวิตค่ะ แต่ความยุ่งยากในวันที่เรามีเงินกับไม่มีเงินมันต่างกันนะคะ ร้องไห้ในรถเบนซ์ยังไงก็ดีกว่าอยู่ดี หากเราเชื่อมั่นว่าเราดีพอ การมีเงินเพิ่มขึ้นจะช่วยให้เราเกื้อกูลผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เราสร้างงานสร้างอาชีพให้คนได้เลี้ยงครอบครัว เราตอบแทนสังคม อย่างน้อยเราก็สร้างสภาพแวดล้อมดีๆ แผ่ขยายจากตัวเอง ร่วมกันเป็นสัญลักษณ์ของการมีเงินแล้วยังคงรักษาความดีตามธรรมชาติของเราเองไว้ด้วยการสร้างความสำเร็จมั่งมีด้วยกันนะคะ ข้อที่2ค่ะ เราต้องทำงานเพื่อเงินจริงหรือยังมีใครที่คิดหรือรู้สึกว่าต้องทนทำงานทำอะไรอะไรโดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ชอบฝืนใจเพื่อเงินจนถึงวันหนึ่งที่ตัวตนเราอยู่ห่างจากสถานะหน้าที่เราอยู่ไหมคะเฟิร์นเป็นหนึ่งคนค่ะที่สัญญากับตัวเองไว้ตั้งแต่ตอนเด็กๆว่าจะเลือกทำเฉพาะสิ่งที่หัวใจเราต้องการตอบสนองเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่เท่านั้นทำในสิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณเราเติบโตและยังคงรักษาคำมั่นสัญญาไว้ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะด้วยการถามตัวเอง3ข้อดังนี้ค่ะข้อแรกค่ะตอนนี้เรารู้สึกยังไง ถ้ารู้สึกดีสบายใจสงบแปลว่าสิ่งที่เราทำเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับความปรารถนาและเส้นทางของชีวิตเราแต่หากความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาคือความร้อนรนแปลว่าเรามาผิดทางค่ะข้อที่2ที่เฟิร์นใช้ถามตัวเองค่ะสิ่งที่เราทำตอนนี้เป็นไปในเส้นทางความปรารถนาในชีวิตเราหรือไม่ถ้าคำตอบคือใช่ทำต่อค่ะแต่เมื่อใดที่คำตอบคือไม่เฟิร์นจะทบทวนว่าเราหลุดเส้นทางตรงไหนแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ข้อที่3ที่เฟิร์นใช้ถามตัวเองค่ะหากวันนี้เป็นวันสุดท้ายเฟิร์นจะยังทำในสิ่งที่กำลังทำหรือไม่และคำตอบมันควรจะเป็นคำว่าใช่ทุกๆวันทุกๆวินาทีค่ะหลายคนจะแย้งและให้เหตุผลว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกเราเลือกไม่ได้เฟิร์นจะบอกว่าอำนาจสูงสุดที่เราได้ติดตัวมาทั้งชีวิตคืออำนาจในการตัดสินใจเลือกค่ะจริงอยู่ว่าปัจจัยภายนอกเราควบคุมไม่ได้แต่เราสามารถเลือกมองให้ความหมายกับสิ่งต่างๆที่เราต้องทำเพื่อให้บางสิ่งบางอย่างสำเร็จได้แล้วเราจะอยู่กับสิ่งนั้นได้นานขึ้นเป็นสุขขึ้นและเฟิร์นอยากให้ทุกๆคนลองมองหาให้เห็นสิ่งดีๆจากสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แล้วเราจะทำทุกอย่างได้อย่างเปี่ยมพลังสิ่งที่เคยถูกเรียกว่างานจะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสุขในชีวิตของเราค่ะข้อที่3ค่ะ มุมมองเรื่องครอบครัวค่ะครอบครัวจะถูกวางไว้ตรงไหนในเส้นทางสู่ความสำเร็จบ่อยครั้งค่ะที่เราเห็นความแตกแยกความเปลี่ยนแปลงการแยกทางของคนรักบนเส้นทางสู่ความสำเร็จความจริงคือเกิน 50% ของชีวิตคู่ธรรมดาก็มีการหย่าร้างกันค่ะแยกทางกันเรากลัวเราจะทำได้ไม่ดีพอไม่มีเวลาให้ลูกสามีแล้วสิ่งต่างๆอาจจะสูญเสียไปหากเราสร้างความสำเร็จคนที่เรารักและรักเราจริงๆจะพร้อมเข้าใจและเคียงข้างเราตลอดเส้นทางค่ะเขาจะมีความสุขสนับสนุนส่งเสียงเชียร์ให้เราเติบโตทุกๆคนพร้อมจะจับมือเราตลอดเส้นทางเมื่อเรารู้จักสื่อสารการสื่อสารจากหัวใจคือกุญแจสำคัญใช้ความรักเป็นเกณฑ์แล้วคุยกันค่ะการสื่อสารและพลังของความรักจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเส้นทางของเราจะอบอุ่นมีความหมายหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยรักแบบนี้ยิ่งทำให้คนรักความรักครอบครัวทีมงานเราเหนียวแน่นค่ะการเดินทางสู่ความสำเร็จเหมือนการวิ่งมาราธอนต้องใช้การฝึกฝนอดทนมีวินัยข้อดีก็คือเรามีโอกาสปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆและเมื่อถึงเส้นชัยมันหอมหวานมันคุ้มค่า เราจะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ได้ครอบครองทั้งความสุขความสำเร็จมั่งมี เพียงแค่เราทำมันพัฒนาตัวเองทุกวัน รดน้ำให้หัวใจทุกวัน เราจะเคียงข้างกันตลอดเส้นทางสู่ความสำเร็จด้วยรักจากใจใบเฟิร์นเฟิร์นเฮิร์บค่ะ